เมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะที่มีเจ้าหน้าที่นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพยัคฆ์ไพรค่ะปรากฏว่าไปยึดไม้สักได้810ท่อนนะคะซึ่งไม้นี้ตัดมาจากที่ดินของสปก.ค่ะปรากฏเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเองเป็นไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ไม่ได้มีการขออนุญาตก่อนที่จะตัดนะคะก็มีหลายหน่วยงานที่ลงพื้นที่ไปนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม้สักทั้งหมด810ท่อนที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะมูลค่ารวมกันเกือบล้านบาทคุณผู้ชม 936,700 บาทซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม้นี้ไปโค่นมาจากที่ดินสปก. 4-01 อยู่ที่บ้านนาขุนเจริญอำเภอบ้านด่านลานหอยที่สุโขทัยค่ะไม้สักอายุระหว่าง 7 ถึง 43 ปีแล้วก็มีการลักลอบตัดโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากทางการหลังจากนี้เดี๋ยวขยายผลต่อไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็เล่าถึงขบวนการลักลอบตัดไม้นะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าขบวนการมอดไม้เนี่ยคือเดี๋ยวนี้มีบางส่วนที่เขาอาศัยช่องทางทางกฎหมายขออนุญาตทำไม้ตามหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนสวนป่าซึ่งถ้าเกิดว่าไปขอขึ้นทะเบียนสวนป่าก็หมายความว่าไม้กับของป่าที่ได้จากการทำสวนป่าถือเป็นกรรมสิทธิ์ของคนที่ทำสวนป่าเพราะฉะนั้นผู้ทำก็จะมีกรรมสิทธิ์ในการทำไม้แปรรูปหรือว่าเก็บของป่าได้นะคะปรากฏเบื้องต้นที่ตรวจสอบดูนะคะมีการขอขึ้นทะเบียนที่ดินเป็นสวนป่าเพื่อการค้าเพื่อการตัดไม้สัก 2,500 ต้นแต่ว่าล่าสุดที่ไปยึดมานี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูถึงความถูกต้องด้วยว่าตกลงขึ้นทะเบียนจริงหรือเปล่า